ศึกษาคนแรกของประเทศไทยคือใครคำตอบก็คือ เจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีเป็นครูพละศึกษาคนแรกนะครับคือเมื่อกี้ข้อสอบข้อที่ข้อที่หนึ่งเนี่ยถามว่า บิดาพละใช่ไหมคราวนี้ข้อที่สองถามว่า ครูพละศึกษาคนแรกนะครับนี่คือเคยออกข้อสอบนะครับเคยออกข้อสอบนะ นะครับเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีนามเดิมก็คือสนั่นเทพหัสดินณอยุธยานะครับเสนาบดีกระทรวงธรรมการประธานสภาผู้แทนราษฎรคนแรกนะครับเสนาบดีกระทรวงธรรมการธรรมการก็คือกระทรวงศึกษาธิการในปัจจุบันนะครับเมื่อก่อนชื่อว่าธรรมการไงก็คือศึกษาธิการนั่นแหละนะครับ กระทรวงศึกษาธิการในปัจจุบันนั่นเองนะคะ นะครับผู้วางรากฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานและอาชีวศึกษาครับผู้ร่วมดำริ ก่อตั้งมหาวิทยาลัยแห่ง แรกของประเทศไทยครับก็คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็เป็นผู้นำฟุตบอลมาเผยแพร่ในประเทศไทย นักประพันธ์ใช้ปากใช้นามปากกาว่าครูเทพแล้วก็เป็น ผู้แต่งเพลงกาวกีฬาด้วยนะครับพวกเรานักกีฬาเจกาห้านเฉียวชันชิงชัยมยนยอนั่นแหละก็คือเป็นครูเทพก็คือเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีเป็นคนแต่ง